สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นเงินรางวัลนะครับที่ผมได้รับมานะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับมูลค่า 100 บาทนะครับเพียงแค่เรานะครับกดเติมเงินกรอกเบอร์ Wallet เนี่ยก็สามารถทำเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยกรอกปุ๊บได้รับเงินทันทีนะครับใครสนใจที่อยากจะมีรายได้ TrueMoney Wallet ฟรีเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับในส่วนของการแลกเงินรางวัลที่ผมได้ทำคลิปการแลกเงินไปเมื่อวานนี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้รับการตรวจสอบยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในการถอนเงินเนี่ยเราสามารถถอนเงินได้ทุกวันเลยครั้งละ 100 บาทนะครับจะถอนกี่ครั้งก็ได้นะครับไม่มีจำกัดนะครับแล้วก็ไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำได้ผ่านมือถือ Android แล้วก็ iOS ใครที่สนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะบนมือถือ Android และก็ iOS นะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับในส่วนของ Android ให้เราเข้าไปในส่วนของ Google Play Store ในส่วนของ iPhone ให้เราเข้าไปที่ App Store แล้วก็ทำการค้นหาพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet แล้วก็ได้รับเงินมาล่าสุดผมทำจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับผมเป็นอีกหนึ่งแอปในการสร้างรายได้เสริมฟรีเข้าบัญชี TrueMoney Wallet ใครสนใจหรือว่ายังไม่มีแอปนี้ก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยแอปนี้ไม่มีค่าดาวน์โหลดดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีค่าสมัครสมัครได้ฟรีใช้งานฟรี 100% นะครับไม่มีการเติมเงินหรือว่าเสียเงินใดๆทั้งสิ้นใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์รีวิวไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยหากคุณค้นหาตัวแอปแล้วไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของการสมัครของแอป Kokobot รวมไปถึงการใช้งานการถอนเงินต่างๆผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมขอแสดงความยินดีนะครับการซื้อบัตรกำนัลของคุณเสร็จสมบูรณ์และในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับที่ผมได้รับเงินมาตรงนี้เลยนะครับกดตกลงไปนะว่าผมได้แลกเงินไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องกรอกรหัสโค้ดเมื่อเราสมัครเสร็จนะครับเพราะว่าเขาจะให้เรากรอกตั้งแต่ขั้นตอนที่เราสมัครครั้งแรกแล้วนะครับดูตามคลิปด้านล่างได้เลยถ้ามีรหัสโค้ดของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนเลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีรหัสโค้ดของใครนะครับผมก็ฝากรหัสโค้ดของผมไว้ด้วยนะครับจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับจะกรอกหรือว่าไม่กรอกของผมก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับผมจะให้ดูที่ประวัติการถอนเงินเมื่อวานนี้ที่ผมได้ลงรีวิวการถอนไปเนาะประวัติการซื้อขายตรงนี้นะครับผมได้ทำการแลกเงินไปนะครับมูลค่านะครับอยู่ที่100 บาทเข้าไปยังบัญชี TrueMoney Wallet นะครับเมื่อวันที่ 18 เดือน 7 2023 เวลา 16:54 นาทีนะครับสถานะเนี่ยตอนที่เราแลกเงินไปเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าขอนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบ พอตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าความสำเร็จ จากนั้นเนี่ยให้เราเข้าเช็คในส่วนของอีเมลนะครับเพื่อที่จะทำการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet ของเรานะครับเพราะว่าเขาจะยังไม่โอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้เราเนาะเราต้องเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับพอเราเข้ามาในส่วนของอีเมลของเราแล้วเนี่ยก็คือให้เราสังเกตนะครับว่าข้อความที่เขาส่งมาเนี่ยมันจะเป็นชื่อแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็เข้ามากดที่ลิงก์นะครับในส่วนของโค้ดของ TrueMoney Wallet นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเปิดผ่านตัว Google ได้เลยนะครับพอเราเปิดผ่าน Google ขึ้นมาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินรางวัลนะครับ100 บาทที่เราได้ทำการแลกเงินรางวัลมาในส่วนของ TrueMoney Wallet ตรงนี้เลยนะครับวิธีการเติมเงินนะครับให้เรากดคำว่าเติมเงินตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกรอกเบอร์ wallet ของเราเลยนะครับกรอกปุ๊บเงินก็จะเข้าทันที ในส่วนของการเติมเงินนะครับไม่ถึง 1 วินาทีเงินเข้าแน่นอน กดเติมปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครไปสมัครให้เรียบร้อย ส่วนใครที่ยังไม่เคยถอนเงินเลยนะครับก็ให้เราพิมพ์เบอร์ wallet ลงไปนะครับทั้งหมด 10 ตัวนะไปสมัครก่อนแล้วก็ค่อยเอาเบอร์มากรอกนะครับอย่าใส่ผิดเด็ดขาดถ้าคุณใส่ผิดแล้วเนี่ยจะไม่ได้รับเงินนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการเติมเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเรากดเติมเงินไปปุ๊บเนี่ยปุ่มเติมเงินเนี่ยมันก็จะหายไปทันทีนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราดูในกรอบสีเหลืองๆด้านล่างนะครับหากเราเติมไปแล้วเนี่ยเงินยังไม่เข้าภายใน 3 ชั่วโมง เราสามารถติดต่อแอดมินได้นะครับผ่านอีเมลตรงนี้เลยนะครับเป็นอีเมล support เนาะโอเคนะครับผมได้ทำการ refresh 1รอบแล้วนะครับปุ่มเติมเงินเนี่ยหายไปเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับมีการแจ้งเตือนนะครับเติมเงินสำเร็จนะครับ100 บาทเข้าบัญชี TrueMoney Wallet นะครับมีการแจ้งเตือนเข้ามาแบบนี้เลยนะถ้าเราไม่ชัวร์ว่าเงินหรือการเติมเงินเมื่อกี้เนี่ยยังไม่เข้าหรือว่าเงินเข้าแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาเช็คในบัญชีของเราเลยนะครับกดมาที่รายการนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นประวัติรายการนะครับการเติมเงินเข้ามาล่าสุดให้เราดูเลยนะครับเป็นยอดเงินเนาะวันที่ 19 เดือน 7 นะครับเวลาก็ 15:52 นาที100 บาทได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของการเติมเงินตรงนี้เข้าจริงแน่นอน 100% นะครับต่อมานะครับวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจะแนะนำแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับแล้วก็เอาให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วกันเนาะในส่วนของเมนูด้านบนตรงนี้มี 3 เมนูนะครับเมนูที่1นะครับจะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อน ซึ่งการแนะนำเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำการแนะนำได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมีช่อง YouTube ก็ได้ ซึ่งการแนะนำเนี่ยแนะนำได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองเลยนะครับว่าจะทำการแนะนำด้วยวิธีไหนช่องทางไหนเทคนิคอย่างไรนะครับในการแนะนำก็สร้างสรรค์ขึ้นมาเองได้เลยนะครับความสามารถของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วก็ในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนี่ยคุณสามารถสร้างสรรค์ได้หมดเลยนะครับทุกวิธีการนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากได้เป็นรหัสหรือว่าเป็นลิงก์เนี่ยเราก็ส่งเข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับเป็น Messenger นะส่งเข้าไปในแชทแล้วเราก็ไปคัดลอกข้อความที่เป็นลิงก์เป็นรหัสโค้ดเนี่ยเอาไปโพสต์เอาไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ ได้หมดเลยนะครับถามว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยจะได้รับรางวัลอย่างไรนะครับตรงนี้เขาเขียนบอกนะครับแนะนำเพื่อนและรับสูงสุดถึง 10,000 คะแนน ในการรับ 10,000 คะแนนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 ข้อตรงนี้นะครับหนึ่งเลยคือเขาจะแบ่งเป็น 10%จากรายได้ของเพื่อนนะครับแล้วก็หลังจากที่มีคนสมัครจากลิงก์ของเราทันทีเนี่ยเราจะได้รับแค่ 100 คะแนนทันทีนะครับในส่วนของ 10,000 คะแนนเนี่ยเขาก็จะเก็บสะสมไว้ให้ตรงนี้นะครับและเขาก็จะแบ่งจ่ายให้เราทีละ 10%นั่นเองนะครับผมรางวัลที่เราได้รับมานะครับ10171 ตรงนี้เป็นคะแนนที่ได้รับจากการเชิญเพื่อนเราก็กดรับมาปุ๊บมันก็จะรวมให้เราที่ด้านบนขวามือเลยนะครับกดตกลงนะครับคะแนนก็จะรวมให้เราอันนี้คือระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเมนูที่ 2 จะเป็นบัตรกำนัลในการถอนเงินหรือว่าแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet ไม่ว่าจะเป็น Grab Grab Food Grab Mart Lotus TrueMoney Wallet และก็ Lazada ตรงนี้เราสามารถทำการแลกเงินได้เลยตามจำนวนคะแนนที่เรามีอยู่ 1 วันนะครับแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ในการแลกเงินเนี่ยผมแนะนำให้เราแลกวันละครั้งพอนะครับเพราะว่าในการแลกเงินเนี่ยถ้าเราแลกมากกว่า 1 ครั้งนะครับเพราะว่าผมเคยแลกแล้วนะครับมากกว่า 1 ครั้งก็คือมันจะตรวจสอบแค่รายการเดียวนะครับผมเคยแลกไว้3รายการอีก2รายการเนี่ยไม่ตรวจสอบแล้วก็ไม่จ่ายเงินด้วยนะครับให้เราแลกวันละ100 100นะครับถ้าเรามีคะแนนมากกว่าตามจำนวนที่เรามีอยู่นะครับการแลกเงิน TrueMoney Wallet ไม่ยากเลยนะครับกรอกอีเมลนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเพราะว่าเขาจะจัดส่งผ่านทางอีเมลให้เรานะครับในส่วนของรางวัลและเราก็เข้าไปเติมเงินในอีเมลตามที่ผมได้สอนไปนั่นเองนะครับประวัติการซื้อขายนะครับผมก็แลกมาหลายร้อยแล้วนะครับผมหลักพันหลักหมื่นแล้วนะก็แลกมาทีละ100 100 100แลกมาเรื่อยๆถามว่าใช้เวลานานไหมกว่าจะเก็บได้100 บาทอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเลยว่า1วันเนี่ยคุณจะทำได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าความสามารถของแต่ละคนแล้วก็เวลาว่างไม่เท่ากันเนาะก็ใช้เวลาว่างของตัวเองได้เลยนะครับเมนูที่3เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็อะไรต่างๆนะครับเข้ามาดูได้เลยต่อมานะครับในส่วนของการทำคะแนนนะครับตัวนี้จะเป็นโบนัสที่เราได้รับจากการตอบโครงการหรือว่าทำแบบสำรวจเรากดรับได้เลย5คะแนนได้รับทุก17ชั่วโมงนะครับในส่วนของ25คะแนนเนี่ยจะเป็นการตอบโครงการเนาะเราก็ตอบไปเลยโปรดเลือกรูปภาพผลไม้นะครับมี3รูปเราก็เลือกไปง่ายๆแค่นี้เลยการทำโครงการง่ายที่สุดแล้วสัตว์ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับตัวนี้มีชื่อว่ากระรอกนะครับผมก็เขียนไปกระรอกนะผมก็ได้รับมาที่25คะแนนกดตกลงไปนะครับโครงการสัตว์โครงการอะไรเยอะแยะเลยนะครับเราก็ทำอันนี้เป็นการอัปโหลดรูปภาพสัตว์ลงไปเนาะเราก็อัปโหลดลงไปนะครับอันนี้ผมไม่มีนะโครงการขนส่งนะครับเราก็เลือกรูปภาพการขนส่งนะครับเป็นมอไซค์และการกดส่งไปนะครับได้รับ25คะแนนการขนส่งถ่ายรูปนะครับอันนี้ไม่มีรูปนะครับผมโครงการการขนส่งเหมือนกันนะครับเราก็เขียนนะครับว่านี่คือการขนส่งอะไรเราก็เขียนไปเนาะนี่ผมทางบกแล้วกันเนาะต่อไปทางบกเลยแล้วก็กดส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของโบนัสขึ้นมาเป็น10คะแนนตัวนี้เรากดได้หลังจากที่ครบเวลานะครับ17ชั่วโมงนะครับในส่วนของการทำต่อไปเนี่ย 1,000 1,000 1,000 19,000 เนี่ยก็คือการทำแบบสำรวจหรือว่าการตอบแบบสอบถามนั่นเองเราก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มเติมได้ในการทำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดและก็ความสามารถในการทำเนาะแบบสำรวจเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยอาจจะยากสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ส่วนคนที่เคยทำปกติเป็นประจำเนี่ยมันค่อนข้างง่ายแล้วก็ชัวร์ 100%แน่นอนในการจ่ายเงินนะครับผมแนะนำให้เราดาวน์โหลดติดแอปติดเครื่องไว้ก็ยังดีนะครับแล้วก็ทำโครงการเก็บแบบสำรวจบ้างอะไรบ้างนะครับเพิ่มเติมได้นะครับประมาณนี้สรุปให้แอปนี้ยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ